ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้วันนี้มาไขปัญหาลับวัยทีนกันต่อกับน้องๆโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต คำถามแต่ละข้อแม่บอกเลยว่าแซ่บมากและก็เป็นประโยชน์มากเช่นกันครับจะมีคำถามอะไรโดนๆบ้างไปชมกันเลยครับ
ถ้าเรากินยาคุมบ่อยๆจะเกิดโรคอะไรในอนาคตคะ
หนูจะถามยาคุมทางเพศสัมพันธ์หรือยาคุมกำเนิดปกติ
ค่ะ ยาคุมฉุกเฉินค่ะ
ยาคุมฉุกเฉินคืออะไรยาคุมฉุกเฉินก็คือยาซึ่งมีฮอร์โมนอีตัวที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรนในระดับที่สูงมาก เข้าใจคำว่าสูงมากไหม เพราะฉะนั้นพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายเพี้ยนไปเลยช่วงนั้น เข้าใจไหมพอเพี้ยนไปเลยช่วงนั้นมันก็ไม่เหมาะสมที่จะตั้งท้องใช่ไหมโลก มันก็จะมีประจำเดือนออกอีกกระปอยแล้วถ้าเกิดกินไอยาคุมที่เป็นฮอร์โมนที่สูงสูงมาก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 มันจะเป็นไง คือถ้าเกิดว่านานๆเธอจะมีอะไรกับแฟนสักทีเดือนสักหนหนึ่งกินไปคงเป็นอะไรไหมลูกไม่เป็นสองครั้งก็ไม่เป็นแต่ถ้าเล่นฟาดวันละห้าครั้งปู่ว่าเป็น หรือทุกวันก็น่าจะเป็นเลยไม่ถึงวันละห้าครั้งนะคือถ้าเกิดมีอะไรทีกินทีมีอะไรทีกินทีมีอะไรทีกินทีเดือนนั้นมีอยู่สามสิบทีกินไปสามสิบวันเธอว่าเป็นอะไรไหม โอ้แหลก นะเดือนหนึ่งไม่ควรกินเกินสองวันถ้ากินไม่เกินสองวันต่อเดือนโอเค แต่ถ้าเกิดตะกี้ถามว่ากินมากๆเกินสองเม็ดขึ้นไปก็ตัวใครตัวมันนะจ๊ะลูกจ๋า ถ้าแบบนั้นกินยาคุมธรรมดาน่าจะดีกว่าใช่ไหมกันสิวด้วยแก้ปวดประจำเดือนด้วยทำให้สวยด้วยใช่ป่ะจ๊ะ
G Spot คืออะไรเหรอคะ
G
G Spot
G Spot โอเค อ่าโหคำถามวิชาการมากเลยถ้าสำนวนชาวบ้านเขาเรียกว่าจุดรวมแห่งความหฤหันจริง โอเค เวลาที่เรากระตุ้นทางเพศนึกออกไหมครับเราก็จะกระตุ้นที่บริเวณจุดซ่อนเร้น ทั้งชายและหญิงเนี่ยนึกออกไหมครับนะเวลาโดนกระตุ้นที่จุดซ่อนเร้นเนี่ยสัญญาณจะว่าตามเส้นปลายประสาท นะถ้าผู้หญิงก็จะเข้าไปภายใน ช่องคลอดแล้วผู้ชายมีไหม มีไหม มันอยู่ตรงไหนอ่ะ เอออยากรู้ไหมอยากรู้ฉันตอบนะไม่อยากรู้ไม่ตอบนะอยากรู้ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้ผู้ชายไม่มีช่องคลอดใช่ไหมลูก
อยากรู้
แต่ผู้หญิงไม่มีต่อมลูกหมากใช่ไหมลูก ผู้หญิงไม่มีต่อมลูกหมากใช่ไหมเพราะฉะนั้น G Spot ผู้ชายเนี่ยมันอยู่ตรงใต้ต่อมลูกหมาก ตรงใต้ต่อมลูกหมากเนี่ยคุณจะเข้าไปเจอได้คุณต้องเข้าไปทางไหน คุณต้องผ่านด่านอุจจาระเข้าไป ก็เข้าไปพอๆกันนั่นแหละประมาณข้อกว่าๆเข้าไปถึงเธอก็จะตอบลูกหมากเธอเธอคำคำก็ตอบลูกหมากใช่ไหมแล้วถ้าเธอเธอขยี้ไปขยี้มาเธอก็เสร็จเหมือนกันเพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนไหนจำไว้นะ ถ้าเกิดมีสามีดูแลสามีดีๆนะลูกเพราะถ้าสามีไปก้งโค้งให้ผู้ชายอีกคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นจะโดน G Spot ผู้ชายอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ เออมันจะกลับไปกลับมาหาเราที่พูดหลักวิชาการนะสรุปว่าดูพอเข้าใจแล้วนะโอเค
ทำไมผู้หญิงเป็นเมนแล้วชอบหัวเสียครับ
ฮะอะไรนะ
ทำไมผู้หญิงเป็นเมนแล้วชอบหัวเสียครับ
อะไรเสียนะหัวเสีย
หัวเสียหัว
หัวเสีย
เอ
ร้อน
อ อาผมแปลเป็นไทยดีกว่าว่าผู้หญิงตอนมีเมนทำไมถึงเกิดอาการเพี้ยนเพี้ยนหงุดหงิดฉุนเฉียวคุยไม่รู้เรื่องใช่เปล่าหรืออย่างอื่นด้วยเวลาหลังไข่ตกแล้วฮอร์โมนตัวที่สองก็ขึ้นใช่ไหมเขาเรียกว่าโปรเจสเตอโรนใช่ไหมครับฮอร์โมนตัวแรกที่มาตอนไข่โตเขาเรียกว่าเอสโตรเจนใช่ไหมครับอีตัวเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันมีสัดส่วนเหมือนกัน สัดส่วนที่เหมาะสมก็จะทำให้ผู้หญิงอารมณ์ดีมีความรักรักแฟนพูดจาไพเราะมีความสงบสุขนุ่มนวลโอเคนะนั่นก็คือผู้หญิงที่น่ารักผู้หญิงที่แสนดีแต่ถึงใกล้ๆประจำเดือนครับ ฮอร์โมนตัวแรกตกทูบ ตัวที่สองตกควาบ ทำให้สัดส่วนของฮอร์โมนสองตัวเสียไปครับ ผู้หญิงก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าเพี้ยนประจำเดือน ปกติเคยเป็นนางฟ้า วันนั้นกลายเป็นนางกาลีเฉยไปเลย โอเคนะให้น้องๆผู้หญิงใครมีอาการนั้นซึ่งส่วนใหญ่จะมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะลูก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงมากหรือน้อยเท่านั้นถ้าน้องๆคนไหนเป็นก็ไม่ต้องตกใจเป็นก็เป็นแต่เป็นแล้วให้บอกผู้ชายที่รักเราว่ามันรักเราจริงไหมบอกงี้ตัวเอง ตอนนี้ตัวรู้นะว่าเดือนหนึ่งจะรู้ว่าฉันเพี้ยนสักวันสองวันใช่ไหมลูกเนาะเออช่วงเพี้ยนก็ไม่ควรเข้าใกล้ใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมครับแต่ถ้าเธอรักฉันจริงนะ อีตอนฉันวัยทองอ่ะ วัยทองฮอร์โมนก็ไม่สมดุลใช่ไหม ฉันจะเพี้ยนประจำวันวันละหลายทีนะ เคยเห็นแม่เพี้ยนไหมลูก เคยอ่าแล้วพ่อทำไง พ่อก็ไม่อยู่ใกล้ไงพ่อก็ฉลาดใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอีตอนฉันวัยทองเธอก็ต้องรู้ว่าวันนึงอาจจะต้องหลบหน้าหลายๆครั้งแต่สำคัญที่สุดก็คือห้ามเถียงนะจ๊ะลูก ห้ามเถียงนะจ๊ะ ตอนแม่วัยทองกับแม่มีเมนเนี่ยอย่าเถียงเด็ดขาดนะตายไปทั้งบ้านเลย แต่ไม่ใช่ว่าแม่ไม่ดีนะลูกไม่ใช่ผู้หญิงไม่ดีนะมันเป็นช่วงเพี้ยน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเธอไปมีแฟนเป็นแบบนั้นถูกต้องไหม แล้วแฟนผ่านหมดเมนไปแล้วแล้วเธอมีลูกสาวอีตอนลูกสาววัยรุ่นมันจะเป็นไหมมันก็เป็นเหมือนแม่มัน เพราะฉะนั้นเวลาจะไปจีบสาวที่ไหนดูแม่ให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะลูกนะจะได้อยู่จะได้อยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลานเพราะเธอจะอยู่เข้าไปเธอจะเป็นเทพบุตรในฝันผู้หญิงเลยนะ โอเคนะคะเข้าใจนะมันเป็นฮอร์โมนเพี้ยนอะ
อ่าเพียงแค่เข้าใจอีกเพศหนึ่งเท่านั้นเองอ่าค่ะ
แล้วจะแก้ยังไงเออมันต้องมีวิธีแก้เอ อผู้หญิงก็แก้ไงไม่ให้เป็นเพี้ยนอะ ง่ายนิดเดียวเลย พวกเธอออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอเธอก็จะไม่เพี้ยนตรงนั้น นึกออกไหมแต่ถ้าเธออยากจะตบหน้าแฟนให้วาดรูปแฟนที่ฝาผนังแล้วตบเข้าไป จะยังสามารถรักษาแฟนไว้ได้
การแก้ไขความเครียดด้วยการช่วยตัวเองทำได้จริงไหมครับ และถ้าทำได้จริงมันควรทำกี่ครั้งครับ
<laughs> นักเรียนโรงเรียนนี้ใช้ได้ไหม ผู้หญิงห้ามตอบนะผมจะลองถามผู้ชายก่อน ใครคิดว่าการช่วยตัวเองแก้เครียดไม่ได้ยกมือสิครับ ตอนเรากล้องจับไปแล้วว่านักเรียนชายทุกคนเชื่อว่าการช่วยตัวเองแก้เครียดได้ ต่อมาคำถามต่อไปการช่วยตัวเองทำให้ถึงจุดสุดยอดใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเวลาถึงจุดสุดยอดก็จะมีการหลั่งสารแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินออกมาใช่ไหมครับอ่านแล้วใช่ไหมครับ สารแห่งความสุขตัวนั้นก็จะทำให้ผ่อนคลายหายเครียดนอนหลับฝันดีใช่ไหมครับ การสร้างฮอร์โมนก็จะดีใช่ไหมครับ แต่นั่นเขาเขียนไว้ว่าการถึงจุดสุดยอดเป็นระยะระยะที่เหมาะสมกับสุขภาพจะทำให้เกิดนั้นแต่ถ้าเกิดพี่เริ่มเบิ้ลวันละห้าครั้งมันจะไหวไหมลูก มันจะหามันจะเครียดแทนใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้น เวลาเวลาเป็นอย่างนี้ เวลาสมมติตรงนี้แบ่งความเครียดใช่ไหมถ้าเธอช่วยตัวเองมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมจนถ้าถึงตรงนี้แล้วหลังจากนั้นไม่เริ่มตกแล้วใช่ไหมครับแต่ละคนจะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันผมก็เลยถามซักถามใหม่ต่อสรุปว่า ถ้าว่าตามมาตรฐานสำหรับคนทั่วไปซึ่งอายุมากกว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาก็นับ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์เป็นมาตรฐานแต่วัยรุ่นถ้าเป็นสักห้าครั้งเจ็ดครั้งก็คงพอไหวนะ
คือถ้ามีคนรักแฟนมากกว่ารักตัวเองอะค่ะเราจะให้คำปรึกษาเขายังไงดีคะ
แปลว่าเขารักแฟนแล้วเขา
ใช่จนเขาลืมดูแลตัวเองอะค่ะ
เออเขาลืมดูแลตัวเองแล้วเขาก็เสียใจเป็นประจำเพราะแฟนไม่ค่อยรักเขา
ใช่
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมบอกว่าคนเราจะมีความสุขต้องเรียนรู้ที่จะรักคนที่รักเราใช่ไหมครับไม่ใช่ไปทุ่มเทคนที่ไม่สมควรรักใช่ไหมโลก ใช่ไหมครับ จำไว้นะเด็กที่เรียนเก่งๆในยุคนี้ อย่าไปเสียเวลารักคนที่ไม่รักเราโอเคนะ จำไว้นะนั่นมันยุคเก่าและโบราณแล้วที่โอ้โหต้องรัก จำไว้รักคนที่เขารักเราดีกว่าเพราะถ้ามัวแต่ไปรักคนที่เขาไม่รักเราก็ต้องเป็นแบบเพื่อนคนนั้นใช่ไหมครับ
รักคืออะไร